ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันนะคะ จะมานำเสนอเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ 10 ค่ะ ดิฉันนางสาวปัชกรสุมดีรหัสนักศึกษา 040 ค่ะ
ดิฉันนางสาวอิสริน เกษรันค่ะรหัสนักศึกษา 057 ค่ะ
ดิฉันนางสาวอติกา วินหวานค่ะ รหัสนักศึกษา 047 ค่ะ
ดิฉันนางสาวอลิศราวดี แสงอำไพ รหัส 058
ดิฉันนางสาวสารินี เจริญจารหัส 05
ดิฉันนางสาวธัญกร บุญสวัสดิ์รหัส 039 ค่ะ
หนึ่งนะคะ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ หลักนี้นะคะเป็นหลักที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ ประทานไว้ให้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตค่ะ พอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกัน ความรู้บวกคุณธรรมนำไปสู่ความสำเร็จค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะหัวข้อที่ 2 โครงการพระราชดำริที่เกี่ยวข้องก็คือจะมีเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ช่วยให้เกษตรกรเนี่ยบริหารทรัพยากรอย่างคุ้มค่าค่ะ แล้วก็จะมีโครงการแก้มลิงค่ะ จะช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมแล้วก็ภัยแล้งค่ะ ต่อมาหัวข้อที่ 3 นะคะ การบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงค่ะในส่วนนี้นะคะก็คือเราสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจมาประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้ได้ค่ะ เช่นการจัดกิจกรรมปลูกผักสวนครัวในโรงเรียนค่ะ แล้วก็เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้การพึ่งพาตนเองค่ะ
ค่ะต่อไปหัวข้อที่ 4 นะคะ แนวทางบริหารสถานศึกษาตามเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เช่นการรีไซเคิล และก็จัดทำโครงการลดพลังงานในการใช้งานนะคะ
5 นะคะ บทบาทของครูในการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง ครูเป็นแบบอย่างที่ดีสอนให้นักเรียนรู้จักประหยัดอดออมแล้วก็พึ่งพาตนเองค่ะ
6นะคะ แผนการพัฒนาตนเองตามหลัก 6นะคะ ความสำเร็จของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ครูนะคะควรเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ครูต้องมีความรู้คู่คุณธรรมนะคะ ใช้เงินอย่างพอเพียงไม่เป็นหนี้นะคะ ส่วน7นะคะ แผนการพัฒนาตนเองตามปรัชญาหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ วางแผนการใช้เงินที่ดีค่ะ และก็ลงมือทำโครงการเล็กๆนะคะ อย่างเช่นการปลูกผักทานเองค่ะ
นะคะ แล้วก็ข้อที่ 8 นะคะ การน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชีวิตประจำวันนะคะ เช่นการออมการจ่ายนะคะ แล้วก็การเลือกใช้สินค้านะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อคิดจากเศรษฐกิจพอเพียงค่ะทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อวันพรุ่งนี้จะได้มั่นคงค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ